ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม Black Clover Mobile กันในเซิร์ฟเวอร์ไทย ในคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ เรามาเริ่มกันที่สิ่งที่เป็นไฮไลท์กันก่อนเลยละกัน นั่นก็คือการมาของตัวละครอาเจเมเลโอนาตัวละครระดับ limited ตัวที่ สาม ของเกม ต่อจากอัสตาร่างปีศาจและก็จักรพรรดิเวทมนต์จูเลียสตัวละครตัวนี้ confirm แล้วว่าจะมาในวันที่ สิบแปด เมษายนและระยะเวลาของตู้เนี่ยก็จะอยู่ยาวจนถึงวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม จะมาเป็นตู้แยกไม่ว่าจะเป็นตู้แยกตัวละครตู้ step up สำหรับสายเติมแล้วก็ตู้หน้า skill ให้เราสามารถทำการสุ่มหาได้ว่าเราขาดตัวละครหรือว่าขาดการ์ด skill มาแบบนี้เนี่ยผมค่อนข้างชอบมากๆนะเพราะส่วนใหญ่หลายๆ คนจะได้ตัวละครแต่ก็ไม่ได้การ์ด skill ซึ่งถ้าไม่มีตู้แยกไม่เนี่ยเราต้องสุ่มตู้ตัวละครไปจนกว่าการ์ด skill จะออก ซึ่งโอกาสมันก็น้อยมากถ้าเราดวงไม่ดี แต่การที่เกมจัดมาตู้แยกแบบนี้เนี่ยก็รับรองได้เลยนะครับผมว่าผมจะจัดหน้า skill อย่างแน่นอนนะครับอาจจะจัดสักสองสามดาว ถ้าเพชรเหลือนะ แต่ถ้าไม่ได้ก็เอาแค่ศูนย์ดาวก็พอสำหรับการ์ด skill แล้วก็ตัวละครก็แน่นอนนะครับตัวนี้เนี่ยอย่างที่แนะนำไปว่าเราต้องจัด ห้า ดาว ก็ใครที่รออยู่นะครับตัวละครเข้าวันที่ สิบแปด นะ ต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมอัญเชิญแบบเลือกได้ ซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยจะมาในวันที่ สาม เมษายนและระยะเวลาเนี่ยจะอยู่ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนซึ่งตัวละครที่เราจะสามารถทำการอัญเชิญเลือกได้เนี่ยตัวละครตัวแรกก็จะเป็นเฟอร์กูเลียนในซีซั่นที่ สาม นะ ในเมื่อพี่สาวของเขาเนี่ยมาแล้วนะครับ เพราะงั้นตัวละครคนน้องที่เป็นตัว combo ที่โหดที่สุดอย่างเฟอร์กูเลียนเนี่ยก็มาให้เราสามารถทำการหาได้ ถามว่าทำไมตัวละครตัวนี้ถึงเป็นตัวละครที่ combo ได้โหดที่สุด เพราะว่า skill ulti ของตัวละครตัวนี้มัน combo กับ skill ห้า ดาวของอาเจเมเลโอนาได้ดีมากๆอาเจเมเลโอนาทำการแปะไฟส่วนคนน้องเนี่ยก็ทำการ ulti ซึ่ง ulti ของคนน้องเนี่ยก็จะแรงตามสถานะเผาไหม้ที่ศัตรูได้รับนะครับผมซึ่งแต่ละ stack เนี่ยก็จะเป็นการเพิ่ม damage ให้ skill ulti ของเฟอร์โกเลียนในซีซั่นที่ สาม แน่นอนว่าตัวไม้สุ่มเนี่ยการ์ดก็ต้องมาเช่นกันนะครับผมก็ใครที่ต้องการการ์ดของเฟอร์โกเลียนในซีซั่นที่ สาม เนี่ยโอกาสมาแล้วนะครับก็แนะนำว่าการ์ดถ้าจะเอาไปใช้งานจริงๆเนี่ยก็อยู่ที่ สาม ดาวขึ้นไปแล้วกัน แต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยก็ต้องทำขึ้น ห้า ดาวนะเพราะการ์ดอันนี้เนี่ยมันจะทำการเพิ่มความเสียหายนะครับก่อนการโจมตีตามสถานะเผาไหม้ที่ศัตรูได้รับผลอยู่ ก็บอกได้เลยว่าขอแค่มีการ์ดใบนี้นะครับผมเราสามารถเอาตัวละคร Attacker ตัวไหนไปเล่นกับอาเจเมเลโอนาได้หมดเลยนะครับเพราะทุกตัวเนี่ยจะ damage แรงขึ้นแบบโคตรเวอร์เลย นอกจากเฟอร์กูเลียนซีซั่นที่ สาม จะมีให้เลือกเนี่ยก็ยังมีเฟอร์กูเลียนนะครับผมร่างปกตินะ ที่เราจะสามารถทำการเลือกมาเล่นได้เหมือนกัน ถามว่าไป combo กับตัวละครพี่เขาได้หรือเปล่าสำหรับในร่างนี้ก็ถือว่านำไปเล่นด้วยกันได้นะครับเพราะเป็นสายสีเขียวเหมือนกัน เวลาที่เราต้องการเอาไปเล่นทีม full เขียวครับตัวละครตัวนี้ก็ถือว่าจัดมาเล่นได้นะ แน่นอนว่าถ้ามีพี่ใหญ่พี่คนกลางแล้วเนี่ยก็จะขาดตัวละครน้องคนเล็กไปไม่ได้เลยนะครับผมอย่างเลโอโพเวอร์เมเลียนตัวละครตัวนี้เนี่ยก็มาให้เราสามารถทำการเลือกเป็นตู้ rate up สุ่มได้เหมือนกันนะ แต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่ เอาไปเล่น combo กับอาเจเมเลโอนาไม่ค่อยได้นะ นอกจาก สาม พี่น้องแล้วเนี่ยก็ยังมีตัวละครอย่างฟาน่าให้เราสามารถทำการเลือกสุ่มได้ด้วยสำหรับใครที่อวยหรือว่าต้องการตัวละครตัวนี้ แต่ส่วนตัวผมก็ไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่เพราะฟาน่าสีฟ้าเนี่ยถ้าเรามีตัวละครจูเลียสอยู่แล้วจูเลียสดีกว่า แล้วก็ใช้ได้ครอบคลุมมากกว่า แต่ถ้าใครอวยฟาน่าก็จัดได้นะครับร่างนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งร่าง ที่สามารถนำไปเคลียร์ดันอุปกรณ์ที่เป็นอุปกรณ์ดันสีแดงได้ไวมากๆเลยทีเดียว และตัวสุดท้ายที่เราจะสามารถทำการเลือกได้ในตู้ rate up อันนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่นพี่ชามี่ร่างชุดฟักทองที่มาเป็นสาย Attacker สีแดงนั่นเองนะ ตอนนี้ก็เป็นตัว combo ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับของทีมอัสตาราชินีแม่มดและก็ยูโน่แต่ว่ารุ่นพี่ชามี่เนี่ยค่อนข้างจำเป็นนะครับผมในการที่เราต้องทำตัวละครขึ้นอย่างน้อย สอง ดาวหรือว่าจะให้ดีเนี่ยห้าดาวนะมันถึงจะโหดแบบที่สุดรวมถึงการ์ดประจำตัวด้วยนะครับถ้ามีก็จะดีมากๆเพราะเป็นตัวละครที่ศูนย์ดาวผมมองว่าไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่แต่ว่าถ้าใครที่ไม่มีตัวละครตัวนี้นะครับผมทีมแดงล้วนเนี่ยยังขาด Attacker อย่างรุ่นพี่ชามี่อยู่เนี่ยโอกาสก็มาถึงแล้วนะครับที่เราจะสามารถทำการเลือก rate up ในการสุ่มหาได้ แต่ถ้าถามผมนะครับผมว่าเราควรจะหาตัวละครตัวไหนดีก็ถ้าเรามีแผนที่จะเล่นทีมอาเจเมเลโอนาอยู่แล้วเนี่ยผมก็แนะนำให้หาตัวละครเฟอร์โกเลียนในซีซั่นที่สามแล้วกันหรือไม่ก็หาการ์ดของเขามาใช้งานนะอย่างน้อยเนี่ยสามดาวก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วเพราะโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับที่จะได้รับ buff ในการเพิ่มความเสียหาย แต่ถ้าใจดีเนี่ยก็ขึ้นสี่ดาวไปเลยก็ได้นะครับเพราะว่าการเพิ่มความเสียหายเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นอีกถึง สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับจาก สิบห้า มาเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์สำหรับกิจกรรมเกี่ยวกับตู้อัญเชิญตัวละครก็จะเป็นประมาณนี้นะครับวันที่ สิบแปด เราจะได้เจอกับเจเมเลโอนาส่วนวันที่ ยี่สิบสามเนี่ยเราจะสามารถเลือกตัวละคร rate up ห้า ตัวจากที่ผมได้บอกไปนะ ก็จะเป็นเฟอร์โกเลียนซีซั่นสามเฟอร์โกเลียนปกติเลโอโพฟาน่าสายสีฟ้า แล้วก็รุ่นพี่ชามี่ Attacker ร่างฮาโลวีนต่อไปเราก็มาดูกิจกรรมต่างๆกันบ้างนะครับเริ่มกันที่สนามประลองกิจกรรมที่ตอนนี้ก็เปิดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะซึ่งรอบนี้เนี่ยก็จะเป็นการแบนเป็นสายสีฟ้าแล้วก็สายสีแดงเพราะตัวละครที่เราจะสามารถนำมาเล่นเนี่ยก็จะเป็นตัวละครสายสีเขียวเท่านั้น ซึ่งตัวละครสายสีเขียวดีๆเนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่างฟาน่าล่างสามตาที่เป็นสายสีเขียวใครสุ่มได้ก็นำมาเล่นได้เลยนะครับผมรับรองว่าโหดสุดๆ damage แรงมากๆหรือไม่ก็จะเป็นตัวละครอย่างยามินในซีซั่นที่หกก็ได้ใครทำ quest กุญแจมาเนี่ยก็น่าจะได้รับตัวละครมาอยู่แล้วนะแต่ว่าถ้าจะนำมาเล่นจริงๆเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องมีสองดาวแล้วก็มีการ์ดประจำตัวด้วยละกันเพราะถ้าไม่มีการ์ดเนี่ยผมมองว่ายามิซีซั่นที่หกเนี่ยไม่ค่อยน่าเล่นสักเท่าไหร่ไปใช้เป็น combo ไลอากับลิทดีกว่านะครับทำ combo ประสานก็แรงสะใจเหมือนกันแต่แน่นอนนะครับสำหรับตัวละครที่ผมคิดว่าจะขาดไม่ได้เลยถ้าเราจะต้องเล่นทีมเขียวล้วนเนี่ยก็ต้องเป็นตัวละครชาลอตอยู่แล้วเพราะถ้าเราจัดทีมเขียวล้วนเนี่ยเราก็จะได้รับโล่มาส่วนของรางวัลกิจกรรมรอบนี้เนี่ยก็จะเป็นหินในการเอาไว้ตีบวกเครื่องประดับ costume ของตัวละครไลอานะครับมาเป็นชุดสูทสุดเท่นะและก็จะมี costume ของตัวละครเวตโต้ด้วยส่วนของรางวัลที่เหลือเนี่ยก็จะตามนี้นะครับมีพลังงานที่น่าแลกเหมือนกันนะส่วนอันนี้ก็จะเป็นหีบอัญเชิญเครื่องประดับนะครับที่จะมีการสุ่มตั้งแต่ระดับ ยู อาร์ ไปยันระดับ แอล อาร์ เลยส่วนกิจกรรมอื่นๆเนี่ยก็จะมีกิจกรรมในการทอยลูกเต๋านะครับผมเวลาเราทอยลูกเต๋าไปเนี่ยเวลามันลงช่องไหนเราก็จะได้รับของรางวัลนะซึ่งของรางวัลหลักๆของกิจกรรมนี้ก็จะเป็นกรอบรูปเป็นเพชรเป็นหินในการรีออฟลองและอีกหนึ่งกิจกรรมที่จะเริ่มในวันที่ สิบหก เหมือนกันเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรม Happy Bingo น่าจะเป็นกิจกรรมที่ใครหลายๆคนรอคอยเพราะแจกตั๋วสุ่มถึง สิบห้า ใบแจกเพชรอีก เจ็ด ร้อยยี่สิบ เม็ดแล้วก็จะมีของรางวัลต่างๆ มากมาย ซึ่งเป็นของรางวัลที่ดีๆทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกล่องของขวัญในการเอาไว้เลือกของขวัญเพื่อทำการยัดให้ตัวละครนะครับขึ้นเลเวล สิบ นะเราจะสามารถทำตัวละครขึ้นระดับ แอล อาร์ ได้ทันที โดยที่ไม่ต้องไปเสียเวลาฟาร์ม ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ผมชอบที่สุดของเกมนี้แล้ว เพราะเป็นกิจกรรมที่แจกเยอะมากๆ และกิจกรรมที่จะมาต่อในวันที่ สิบแปด เมษายนเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมใหม่ที่เซิร์ฟเวอร์เรายังไม่เคยมีมาก่อน จะเป็นกิจกรรมที่มีชื่อว่าร้านค้าลึกลับ จะเริ่มในวันที่ สิบแปด นะครับผมก็เวลากิจกรรมนี้เข้ามาแล้วเนี่ยก็จะมีของมาขายทั้งหมด หก ชิ้นด้วยกัน ซึ่งของแต่ละอย่างเนี่ยก็จะเป็นของสุดพิเศษ ก็ต้องมารอดูกันว่ากิจกรรมนี้เนี่ยเขาจะเอาอะไรมาขายให้เราซื้อกันบ้าง และในวันที่ สิบแปด วันเดียวกันนี้เนี่ยก็จะมีกิจกรรมในการตีบอสนะครับแพทคิน่านะบอสงูสามหัวก็ถ้าจำไม่ผิดไอ้บอสงูตัวนี้เนี่ยถ้าเราทำการตีแล้วก็เก็บแต้มเราจะสามารถแลกการ์ดอัพดาวได้ ซึ่งก็เหมาะกับการ์ดอาเจมิเลโอนาพอดีนะครับหรือไม่ก็การ์ดเฟอร์โกเลียนนะที่เราต้องทำดาวสูงๆเพราะกิจกรรมนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่น่าเล่นมากๆ แล้วก็มาสรุปกันดีกว่านะครับก็จะมีตัวละครใหม่อาเจเมเลโอนาแล้วก็จะมีตัวละครที่เราจะสามารถทำการเลือกอัญเชิญได้ที่เป็นตัวละคร rerun นะเฟอร์โกเลียนร่างแรกเฟอร์โกเลียนซีซั่นสามเลโอโพฟาน่าแล้วก็ตัวละครอย่างรุ่นพี่ชามี่ส่วนกิจกรรมต่างๆที่จะเข้ามาหลังจากนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่าเราจะมีอะไรทำมากมายอย่างแน่นอนสำหรับใครที่กำลังเบื่อเบื่ออยู่นั่นเองนะครับก็กิจกรรม return ในรอบนี้เนี่ยใครวางแผนจะสุ่มตัวละครตัวไหนก็ลองคอมเมนต์บอกผมเอาไว้สักหน่อยแล้วกันนะครับผมว่าแต่ละคนเนี่ยวางแผนสุ่มตัวอะไรต่อจากอาเจเมเลโอนานะส่วนตัวผมคิดว่าผมน่าจะสุ่มหาเฟอร์โกเลียนแล้วก็การ์ดเฟอร์โกเลียนถ้าไม่ได้เฟอร์โกเลียนเนี่ยก็ขอการ์ดละกันส่วนดาวการ์ดเนี่ยผมคิดว่าจะรออัพจากกิจกรรมนะ ส่วนใครที่ดูคลิปนี้มาจนถึงตอนนี้แล้วยังไม่ได้ดาวน์โหลดเกม Black Clover Mobile เนี่ยผมก็แนะนำนะครับผมสามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยจะอยู่ใต้คลิปนี้นะ สามารถกดไปได้เลยนะครับไม่ว่าคุณจะใช้ Android iOS เนี่ยมันก็จะเด้งไปหน้า store ของคุณอย่างแน่นอน คลิปนี้ก็ต้องขอบ๊ายบายแล้วกันนะครับ